ข้อ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ มาฟังโจทย์กันก่อนนะคะ
Number twenty-seven. How much do you exercise? A. Be careful when you work out. B. Three times a week. C. Almost done.
สำหรับคำถามในข้อนี้นะคะ How much do you exercise? How much ในที่นี้ก็คือเท่ากับคำว่า how often เลยค่ะ ก็หมายถึงว่าเราออกกำลังกายหนักออกกำลังกายบ่อยมากแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่น่าจะตอบก็น่าจะบอกถึงความถี่ หรือน่าจะบอกถึงจำนวนครั้งนะคะ ที่ใช้ในการออกกำลังกายเนาะ ข้อ A be careful when you work out ตัวนี้เนี่ยมีการใช้คำเข้ามาลวงเราคือคำว่า work out ที่แปลว่า exercise นะคะ ก็คือเท่ากับ work out นั่นแหละ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเขาเอาคำลวงมา ต้องระวังนะเวลาออกกำลังกายข้อนี้ไม่ใช่นะคะ ถาม how much หรือว่า how often นั่นแหละ คุณออกกำลังกายบ่อยแค่ไหน ข้อ B three times a week สามครั้งต่อสัปดาห์ อ่า อันนี้ดูแลดูจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องน้องวง หรือว่าทำจุดไว้ก่อนนะคะ และสุดท้ายข้อ C almost done เกือบจะเสร็จแล้ว เห็นได้ชัดเลยข้อนี้ไม่ยากนะคะ คำตอบที่ถูกต้องของ how much do you exercise ก็คือ three times a week ก็คือ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ